หวัดดี ไม่ได้เจอกันนานเลย เฮ้ย ทำไมเสียงภาพแกแปลกๆ ไปไง นี่ เออ เดี๋ยว นี่แน่ อ้าฮะ สนุกจุงเบย สนุกเนี่ยนะ ว้าว 360 องศา โอเคก็ได้ 360 เอาเฮ้ย ตะกะแยะ เอาเฮ้ย ทำไมถูกตรงนั้นต้องฟิง ฮ่า เสียงสุนัข ฮ่า แล้วดูแกเปรียบกันตัวบ้าย เบอร์ถูกตากแห้ง เอาเฮ้ย คิเนโกะตาแก อะไรเหรอ โอ้โห มากับความเงียบเหมือนเดิม หวัดดี ไปเลยคิเนโกะ นี่แน่ ขอทวนนี้ก่อนนะ ข้ารำคาญแกแล้วนี่ไง เอาเฮ้ย ทำไมข้าอยู่ตรงนี้ ฮ่า แก เออ แกทำอะไร โอ้ไม่ อิ เฮ้ย ยิงไม่ทันแกตาย โอ้ไม่ ฮ่า มีไก่เป็นเซนเซอร์เป่าด้วย กุ๊กกุ๊ก หวัดดี อะ เบอร์ ฮ่า เบอร์ อะไรขึ้น ออกไป โอเค ออกไปก็ได้ <coughs> โอ้ย อ่านได้สบายนะ คิเนโกะ ดูสักอย่างสักปูติน แล้วก็มีไก่เซนเซอร์ ตื้อ เออ มันทำอะไรอยู่เนี่ย คิเนโกะอ่านหนังสือพิมพ์ เฮ้ย แฮะ น่าเบื่อ เอาให้แบบนี้ เกมคลายเครียดดีไหมอ่ะ เออ ใช่ แกคลายเครียด แต่ข้าเครียดกว่าเดิมอีก โอเค เอาไปเลย ไม่เอา อย่าแทงฉันนะ อย่าแทง ใครถึงแทง บอมไม่ได้แทงแก ว้าย บาย ยังข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลย เออ ยังอยู่ไหน ไม่เป็นไร นี่ไง ยุ้ม เออ นี่ ตีปิงปองยังไหมอ่ะ นี่ไง ตี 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 อ้าว เดี๋ยว ก่อน ตีไม่ถึงนะ กลับบ้านเลย อ้าว เดี๋ยว ดีมาก โอ้ย มาเนี่ย หมุน เอาเฮ้ย แกทำอะไรลงไป โอ้ย ถูกบอส แม่ ทำอะไรเนี่ยฮะ ตอนทำแบบนี้ได้ไง เออ เดี๋ยวไปตกบอสก็ไม่เลย โอเค ลูกปิงปองหายไปแล้ว อ้าว เฮ้ย นี่มันกบ หวัดดี นี่ข่าวอะไรเนี่ยทำไมพูดเร็วจังสักคำไม่รู้เรื่อง เออใช่ หิว เอ้า หิวอะไรเหรอ เอ้า มันมาอีกที เอ้า ไม่มาก็มา มาก็เต็มเลย ทำไมมันยังมาออกมาเรื่อยๆ <coughs> บู เอ้า โอ้ โอ้ บัง มั่ง มั่ง ครึ่งยง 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 อยากบ้านเยอะ อย่าไปเล่น อย่าไปเล่นเพลงดีกว่า ตื้อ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  โอ้โห มาสุดยอดเลย แบบนี้แหละที่สนุกที่สุด เนี่ย ให้เป็นไง ฉันเอาแค่นี้ก็ได้ คิดจะโกงอะไรกับได้เลย ข้าไม่ได้อาบน้ำ อบ อบ เอาเว้ย เฮ้ย เอาเว้ย เฮ้ย อบ อบ ยาฮู มาสุดยอดเลย มีเสียงแมลงวันด้วย หิว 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 รำคาญ ตาย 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 โอ้โห มาสุดยอดไปเลย อย่าสนุกเลย สนุกอย่างนี้เหรอ เอาเฮ้ย โอ้โห เพลงบ้าเนี่ย โอ้โห มาชอบเลย เนี่ย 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 โอ้โห เนี่ย เนี่ย โอ้โห จะไปแบบ เอาให้ตัวบ้าเลยเนี่ย